สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์กระดิ่งซีนะครับผมเซิร์ฟเนี่ยก็จะเป็นแนวระฆังนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเคยเล่นนะครับผมส่วนเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยค่อนข้างคนค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะสำหรับตอนนี้นะครับส่วนโปรโมชั่นเนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้วนะจากที่ผมโปรโมทรอบที่แล้วนะครับก็เป็นประมาณนี้นะโปรโมชั่นก็เป็นเติมห้าสิบเนี่ยได้เป็นกล่องครับเอาไว้สุ่มเซตตั้งแต่ง่ายไปถึงยากนะครับผมประมาณนี้นะแล้วก็เติมห้าร้อยเนี่ยจะได้ชื่อไทยนะครับแล้วก็จะได้เป็นตัวละครห้าร้อยด้วยนะครับผมส่วนใครที่งบน้อยเนี่ยก็สามารถเติมตัวสามร้อยได้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะได้รับเซตสามร้อยก็คือถึงเก้าสิบเจ็ดไปด้วยหนึ่งเซตนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของในกล่องเนี่ยเอ่อนี่เป็นกล่อง จี ซี นะครับผมเอ่อหนึ่งแสน จี ซี สามารถสุ่มได้เซตที่โหดที่สุดก็คือเก้าสิบแปดนะครับเป็นโคตรยากนะครับเป็นลูกซองนะเออประมาณนี้แล้วก็จะเป็น เอ่อกลฮันนี่เนี่ยก็สามารถ สุ่มได้เหมือนกันราคาก็จะแพงมากๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็โคตรยากราคาอยู่ประมาณ สองสามร้อย อ่ะประมาณนี้ แล้วก็กล่องเติมนะครับก็เนี่ยที่ผมบอกนะครับก็มีตั้งแต่ง่ายนะครับไปถึงยากเลยนะครับผมยากเนี่ยก็ประมาณอ่าถึงเก้าสิบเจ็ดนะประมาณนี้ส่วนใครที่เป็นสายฟรีนะครับก็สามารถแชร์กลุ่มได้นะครับหรือใครที่ตามผมมาก็ได้เป็นเซตนี้เลยนะประมาณนี้นะครับ ฟาร์มบอสเนี่ยก็สามารถฟาร์มโคตรยากได้เหมือนกันผมไม่แน่ใจนะว่าอันนี้ถึงเท่าไหร่นะเราก็ต้องมาลองดูแล้วก็ของใหม่ของเด็ดเนี่ยก็จะเป็น วี พี นะครับมีตั้งแต่ วี พี หนึ่งไปถึง วี พี ห้าเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายเติมหนักๆนะประมาณนี้ กิจกรรมเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับกิจกรรมแจกตังค์เนี่ยใครที่ทำ YouTube นะครับก็เอ่อสิบวิวเท่ากับหนึ่งบาทนะก็ หนึ่งพัน วิวก็หนึ่งร้อยเนาะประมาณนี้ก็คือนำไรให้คนทำคลิปนะครับประมาณนี้นะเอาใจสายทำคลิปเลยไปเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องให้ดูนะครับ กล่องเนี่ยก็ มีอยู่กี่กล่องวะขอดูก่อนนะ ตึ๊บตึ๊บ มีอยู่ก็เยอะอยู่นะกล่องกล่อง จี ซี ก็มีอยู่ห้าอันเอ้ยนี่มีอยู่ นิดๆหน่อยๆ จี ซี ผมมีอยู่ นิดๆหน่อยๆเหมือนกัน โอเคกดซะหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราสุ่มอันนี้ก่อนแล้วกันนะ เพิ่ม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  เปิดได้เลยไหมเปิดได้เหมือนกันนะเราค่อยๆเปิดอ่ะ เพิ่มเพิ่ม เป็นกระเป๋านะอันนี้เป็นถึกเก้าห้านะครับ นี่ซองอะไรนะ ไม่แน่ใจ เก้าห้าเก้าสอง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องเอ่อกล่องเติมนะ จะสุ่มได้เป็นเก้าห้านะครับ แต่ตอนนี้เก้าเจ็ดอะราคาอยู่ที่สามสิบบาทเท่านั้นนะครับก็ใครที่เป็น สายงบน้อยเนี่ยก็สามารถมาใกล้ๆท้ายโปรได้นะครับ ตอนนี้ของเพิ่ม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  โอ้ยสุ่มยากอยู่นะไม่มียากมาเลยว่ะ นะ ไม่มียากเลยยากเนี่ยก็ น่าจะไปต้องสุ่มกล่อง จี ซี หรือเปล่า ถึงจะได้ง่ายนะ หมายถึงได้ออกง่ายอ่ะ อืมไม่มีเลยนะครับไม่มี ไม่มีโคตรเอ้ยไม่มีงะไม่มียากมาเลยนะ หรือนี้เป็นปืนยากวะ นี่มีเก้าหกมานะครับ ผมจำสีไม่ได้วะขอโทษทีนะครับ เพิ่ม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  ขอขอนิดหน่อยนะ ขอนิดหน่อยนะปะ ไม่มาเลยนะครับ ประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวเราไปเปิดกล่อง จี ซี ดีกว่า ไคลแม็กซ์ของคลิปนี้ เราจะไป war zone ให้ดูด้วยนะครับ ก็คนบวกเต็มเลย ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ โอ้โห กล่อง จี ซี ไอ้เหี้ยไปต่างกันเลย เป็นกระเป๋า นี่กระเป๋าดีนะครับ แล้ว ตัวละคร ประมาณนี้ เอ่อ อันนี้เป็น เก้าสิบห้า เออ กล่องก็ rate drop ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะ ราคาก็เลยแพงนะครับ ประมาณนี้ปะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกัน นะครับ ก็มาเล่นกันสำหรับเซิร์ฟนี้ ผมก็ตี้กับคนในเซิร์ฟนะ ไม่งั้นไม่ไหวนะครับ ได้เป็น เก้าสิบเจ็ด ก่อนนะ อย่างแรก โห แต่นัวนัวจัดเลย เฮ้ย เพื่อน เพื่อนยิงกูไหมอ่ะ เราเปิด เอฟ เจ็ด ดีกว่า อะไรแต่ไม่รู้ แตก เก้าหก นี่เซตอะไรไม่รู้ โอ้ยแรงว่ะ ผม ผมปิด เอฟ เจ็ด นะทุกคน ไปไปไป แตก อะไรเนี่ย เก้าหก แตก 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 อันนี้เก้าหกอะเนี่ย ใช่เหรอวะ โอ้ย โอ้โห มันฉลาดนะเนี่ย ไอ้เหี้ย แตก เก้าหก ไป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  ไป แตก เก้าหก ไหนวะ ไม่เห็นมีเก้าเจ็ดมาเลย พร้อมผมก็นั่นแหละ เหมือนเดิมนะครับ มันกระตุกอยู่นะ ผมอยากหาวิธีอยู่นะ ผมว่าจะไปเอาลงวิดีโอใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะ ชิปไล่ ชิปไล่ ไปเพื่อน แตก แตก เซตอะไรเนี่ย ครับ เฮ้ย ยิงตัวไม่เข้าเลยนะ เซตนี้ต้องยิงแต่หัว ไปไปไป
ดูเหี้ยนี่อีกแล้ว
เฮ้ยนี่ถึกจัง
โปไหนวะ
ไป
ตัวเอสไงโป ไม่ใช่มึงครับ
มีโปรด้วยเหรอ แตกเอ้ยก็ก็อะไรแตกเนี่ย นี่เพื่อนนี่เพื่อน แตก เซิร์ฟก็เปาะๆนะครับ เป็นแนวเปาะแต่ว่า delay ยาก็ค่อนข้างไวนะครับสามเอง ไปเพื่อน เฮ้ยเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดแตกเพื่อน เก้าเจ็ดเก้าเจ็ด โอ้คนในเซิร์ฟก็ รออยู่เด้ อยากได้น้ำวิ่งว่ะนึงนะครับเดี๋ยวเราหาตามทางเอาแล้วกันนะ
ตายมึงเตะตัวเองเลยโง่
ที่นี่โคตรถึกอะ แตก
กูโดนกูโดนกูโดน
นี่เพื่อนได้ป่ะ ผมได้ครับเพื่อนผมได้
แหลกคุยอะไรวะ
ยิงกันเองแหลกแขก
เจ็ดสาม
เฮ้ยใครยิงได้วะ
เขาไม่ตาย
ผมได้ครับ
ในคอมกู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยใครยิงได้ก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมให้เพื่อนไปกัน เอ่อ อะไรนะ
มึงนับประชากรตีมันกับตีเราดิ
เข้าโซนกัน โอ้ยเกือบตายเอาของไปให้เพื่อนก่อนนะเออ เราได้ เราได้เป็นหัวมานะ วันนี้น่าจะยิงได้ จากเมื่อกี้นะหรือเปล่า
ตัวออกดีน้องอย่าขยะน้อง
เอ็ดเพื่อน เอ็ดเพื่อน โอ้โหโอเคไม่เป็นไรเราเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับ เอ่อน้ำวิ่ง โอเคไป ไปต่อ ที่ผมก็ตึงอยู่นะ ทีนี้ก็ค่อนข้าง work อะ ไป เนี่ยมันกระตุกนะ เดี๋ยวรอผมไป อัพคอมอ่ะน่าจะคมขึ้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เนี่ยมันมันกระตุกนะครับมัน เอ พี เอส มันเขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อ เอ พี เอส มันกระชากนะครับทำให้ตัวมันกระตุกนะ โอ้ เต็มเลยเฮีย เต็มเลยเพื่อน แตก
หาหาคนเข้าตีสองคนหาคน
เฮ้ยถึกอยู่นะ
ตีมาตีมา ตีมา
เฮ้ยเพื่อนไปว่ะ โอเคโอเคโอเคเขาเรียกผมละ
ริวริวน้องริวน้องเร็วดิ
เฮ้ยไม่ตายถึกอยู่นะ
ช้าอยู่เหี้ย
โอ้โหไปยากแล้วแหละ ยากแล้วแหละ
อุ้ยโอ้โหเป็นแบบ
อุ้ยเกือบตายเชี่ย
โอ้โหอันนี้โดนแรง
นะผมไม่ได้เอ้ยเขาเขาไปละ เพื่อนไปละเพื่อนไปละ แล้ว โอ้โหมันกว่ารอบที่แล้วอ่ะผมว่า รอบนี้แบบของจริงอ่ะ นัวๆเลย แต่มีนอกรอบแน่ อุ้ยเกือบตายเชี่ย ถ้ามืดตามัวเขาจะเป็นลมปวดศีรษะและเป็นไข้ เพื่อนไปไหนกันวะ เดี๋ยวเราซื้อนี่ก่อนนั้น ขึ้นไงอ่ะเพื่อนขึ้นไม่ได้นะ แตก ใครแตกวะไม่ใช่เพื่อนหรอก ปั๊บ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  ยิงไม่ดิเพื่อน ขึ้นไงถามใจเธอดู แตกลากเลยเฮ้ยเพื่อนอยู่นู่นไปหาเพื่อนก่อน ไม่มาแต่ เรียบร้อย ขึ้นไงอ่ะ โอ้มันโดดมาเฮ้ย ผมกำลังไอ้นี่อยู่เลย มึนๆอยู่เลยปั๊มยาไม่ทัน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอ่อ แอดมินให้เซตแอดมินมาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเผลอเอาออกนะชิบหายเอา ครับ จัดของแป๊บจัดของแป๊บ เจอกูแน่ข้างนอกอ่ะ ไป โอ้ย เอาเรื่องจัด เสียงคนในเซิร์ฟไม่แน่ใจนะครับว่าได้ยินกันหรือเปล่านะ ผมเปิดเบานะ เดี๋ยวไม่มีสมาธิเล่น ไปไปไป
ตีมาตีมาเลขที่มากูขึ้นไปรวบด้วย
โอ้ยเฮีย
รอก่อนดีรอก่อน
ไม่ตายหรอกผมว่า โอ้โห ตายเฉย ไม่เป็นไรหูเพื่อน support กูจัด เพื่อน <laughs> support กูจัดอ่ะ โอ้ชุดเดียวเลย ร่วงเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นเก้าแปดนะครับสักสักพักอ่ะ ตอนนี้ขอเล่นเก้าเจ็ดไปก่อนนะครับ อ๋อชุดเดียวหายเลยเฮีย
เร็วโดน
สวยขอคืนขอคืนเพื่อน ขอคืนขอคืน ขอคืนขอคืนขอคืนสวย
ไอ้ริวมาดิริวรออะไรริว
เพื่อน support กูจัดอ่ะเอ้ยอะไรเนี่ย กูจะตายอีกไหมเนี่ย กูจะตายอีกไหมเนี่ย <laughs> อ๋อเพื่อนเล่นเก้าแปดแล้ว
จุกตึกจุกตึกน้องจุก
ใช่เหรอวะนี่คือเซตเก้าแปดปะ ไปอ่ะมึงยิงมันดิ
เฮ้ยเฮ้ย ช่วงไอ้
เอ้า
ตาย
เอาไม่เพื่อนไม่ยิงมันอ่ะ
วายโดนเด็กด่าอีโง่ มึงอะไรแก มึงไปทำเหี้ยขึ้นไปก็ตาย
อ๋อโดนโดนโถมเหรอ
เออเดี๋ยวกูบิน
เพื่อนเราตายหมดปะ
ขึ้นทางนี้นะ
ไม่ไม่บินแล้วดึงบินแล้วดึง
ว่าอยู่ทำไม
ตัวอย่างนี้ไง
ทำไมไม่เอากันวะ
แก่ๆมาแล้วมาแล้วกลางกลางกลางมาเลยกลาง
โอเคเดี๋ยวเราเข้าโซนก่อนนะครับ โอ้โหเพื่อนหนีกูเลยเฮียเข้าไงอะ โอ้โหแตกแน่เลย ไม่แตกไม่แตกโอ้ยน้ำมือตามัวผมว่าเพื่อนน่าจะเล่นเก้าแปดแล้วแหละเดี๋ยวเราเล่นเก้าแปดเลยเราเล่นเป็นเก้าแปดเลยนะครับเก้าแปดนี่ก็ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกำลังจะพูดเลย เก้าแปดนี่ก็ใช้แล้วประมาณสองสามร้อยนะผมไม่แน่ใจว่าจะแตกหรือเปล่า ผมเอาคลิปนะ มันจะได้ดูมีอะไรหน่อยอะ ไม่ไปไหนอะ อ๋อเพื่อนขึ้นตึกนู้นนะครับ โอเค เก้าแปดก็ถ้าโซนนะไม่ต่างกับเก้าเจ็ดมากเลย มันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยค้าง อุ้ยคิดกับตาย งงเลยค้างเฉย คอมกูระเบิดแล้วมั้งตอนเนี้ย หาเพื่อนก่อนนะครับ แปดก็เจ็ดไอ้ก็แปดไอ้ก็เจ็ดถูกแล้ว ไปหาเพื่อนก่อน อ่าเพื่อนดิ้นไปหมดเลย เราลงก่อนเลยก็ได้ครับ เพราะเพราะแปดมันมีราคาเยอะนะ ผมไม่รู้เพื่อนหายไปไหนหมดนะครับ แล้วก็มาหนึ่งหนึ่งกันนะ ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะตบผมหรือเปล่านะ หรือตัวละครผมอาจจะอ่อนกว่าหรือเปล่า ผมเล่นตัวห้าร้อยนะครับ ไม่เหมือนในโซนนะ ที่ผมเล่นตัวโคตรยาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผมวัดเลยนะ เฮ้ยแป๊บนึง เมาส์เป็นอะไรเนี่ย เอ๊ะเป็นอะไรวะ แปลก เมาส์แปลกๆนั่นไง เมื่อไหร่จะได้บวกเนี่ย ยาก็ปั๊มไวนะครับ ผมปรับภาพอาจเออไม่ได้สวยเท่า เออในโซนนะ โอ้โหยิงกูมืดเลย โอ้โห ยิงกูมืดเลย ตัวคอมมันถึกจังวะ ยิงโดนแต่ตัวว่ะนึงนะผมเอาจริงอะ เกือบตาย สุดไปหน่อย โอ้ เออเกือบตาย มันมันกระตุกบ่อยจังวะ โอ้ย สำหรับคนแรกก็ต้องตุ๊ดใส่เขานะครับ เพราะเขาคมมากแต่ละคน เดี๋ยวรอรอคอมผมอะ นิดนิดนึงอะ ตอนนี้ขี้เกียจเอาไปให้ให้ร้านที่ให้ร้านทำนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าสาเหตุอะมันเกิดจากอะไรนะ ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับ ใครที่รู้นะ สำหรับ เอ พี เอส กระชากนะเนี่ย มันมันตัวมันจะกระตุก เนี่ย เสียจังหวะนะครับ อย่างงี้ ฟีลเหมือนแหลกอะ แต่ เอ พี เอส โคตรสูงอะดูดิ แปดร้อย เกือบเก้าร้อยอะ ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน safe zone ก็ ไม่ไหวนะ เออ ดิสมาก่อน เพราะว่าเยอะมาก เพื่อนผมก็ดิสไปแล้ว โอเคไม่มีคนแล้วผมรอหนึ่งหนึ่งนานมากนะประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย แบบมีคนเดียวเองนะที่บวกโอเคนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับไปเจอกันนะบ๊ายบาย